ทำให้ใจของฉันนั้นเริ่มรู้สึก ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมีใจให้คนที่ไม่เคยนึกถึง สายตาคืนนั้นมันเกินไป เธอทำให้ความคิดของฉันร้อนเหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้ว แต่ติดที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดีอ่ะ ไม่ดีเลยนะสายตาแบบนี้ทำให้ฉันเข้าใจผิด มันทำให้คนอย่างฉันเริ่มคิดกับเธอเริ่มไม่เหมือนเดิม อ่ะ สายตาคืนนั้นมันเกินไป เธอทำให้ความคิดของฉันร้อนเหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้ว แต่ติดที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดีอ่ะ ถ้าปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจ คงดีถ้าคนอย่างฉันกล้าจะพูดไปแต่เธอนั้นจะคิดเหมือนกันไหม สายตาคืนนั้นมันเกินไป เธอทำให้ความคิดของฉันร้อนเหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้ว แต่ติดที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดีอ่ะ ถ้าปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจคงดีถ้าคนอย่างฉันกล้าจะพูดไปแต่เธอนั้นจะคิดเหมือนกันไหม
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นวันอังคารที่อากาศแดดแจ๋นะคะ
ครับ
แดดสดใส
ครับ
แดดสดใสกันเลยทีเดียว แต่ว่าฝุ่นอาจจะขุ่นมัวนิดหน่อย แต่ว่าทางกรมอุตุเขาได้เตือนแล้วนะคะว่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรช่วงนี้จะมีความ เอ่อ อื่นๆของ
อาอากาศปิด
อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อยนะคะถามว่าปิดในระดับไหนก็ปิดในระดับสีส้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามว่าน่ากังวลไหมก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เขาเตือนกันก็น่ากังวลสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้
ถูกต้อง
คนที่มีอาการเรื่องทางเดินหายใจเรื่องหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่า ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษสักนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีวันที่คุณผู้ฟังอ่ะส่งข้อความมา เมื่อวานก็ส่งมา
อือฮึ
พี่อ้อมวันนี้มีคำถามไหมคะ
อาใช่ๆ
อ้อมต้อง
ๆ
คุณผู้ฟังก็ชอบให้อ้อมถามใช่ไหม
ถูกครับ
เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากคุยกันหรือเปล่า
อืม
นะ เนี่ยพี่อ้อมครับ ผมสงสัยแก้ชงแบบไทยที่วัดกับแก้แบบจีนที่วัดมังกร เราพ้นเคราะห์นั่นเหมือนกันไหมครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
ยากเลย
ทางเราจะพูดว่ายังไงดีนะ
ยากเลย
อ่ะใครที่รู้คุณผู้ฟังช่วยตอบหน่อย อันนี้ก็ดีนะ
อือฮึ
อันนี้ก็น่าสนใจในในคำถามนะคะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือวันที่ สิบเจ็ด หลังวันครูหนึ่งวันหลายๆคนก็คงจะ เรียกว่าทราบกันแหละว่ามันคือวันสำคัญอะไร คุณคุณกวงทราบไหมคะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะวันนี้คือวันสำคัญอะไร
วันนี้ เดี๋ยวนะ เห็นแวบ ๆ แล้วลืมไปแล้วด้วย
วันสำคัญอะไรคะ
ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วครับ
หวยออกไงคะ
อ๋อ
วันนี้คือวันสำคัญที่การลงทุนของหลายๆคน
ปะโถ
มันจะมีความหรูหราฟูฟ้า อู้ฟู่ คุณผู้ฟังเพิ่งพูดกับอ้อมเรื่องความฝันเองมันก่อนจำได้ไหม
ใช่ครับ
บอกว่าคุณอ้อมเคยมีความฝันไหมครับ แล้วถ้าเราทำตามฝันเนี่ยไม่ได้ มันจะเรียกว่าฝันเฟื่องหรือเปล่า อ้อมว่ามันไม่เรียกว่าฝันเฟื่อง ถ้ามันไม่ได้เกินจริง เพียงแต่ว่าถ้ามันเกินจริงในที่นี้คือไม่ใช่ฝันว่าโอ้โหฉันจะออกไปทะลุมิติอย่างนั้นอ่ะ อันนี้อาจจะเกินจริง
ครับ
หรืออะไรอย่างนี้ไปหน่อย แต่มันออกได้ไหมก็คงต้องมีวิธี ถูกป่ะ แต่มันอาจจะยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันเกินไหมมนุษย์อื่นเขาก็ออกได้แต่อัตราส่วนน้อยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าฝันว่า อยากทำอะไรสักอย่างนึง มันก็ฝันได้นะ แล้วเราลองเรียงลำดับที่จะไปถึง แล้วไปไม่ถึงก็ไม่แปลก เพราะอย่างน้อยเราได้ลงมือทำ อย่างล่าสุดอ้อมก็มีความฝันอันใหม่อีกแล้วนะ
นั่นคือ
เดี๋ยวเฉลย
อ้อ
ความฝันอันใหม่เป็นความฝันระยะสั้น
ครับ
เหมือนกัน แต่ไม่ใช่การลงทุนระยะสั้นนะคะ
อือฮึ
มันคนละอันนะ การลงทุนระยะสั้นเนี่ยคืออันนี้
อืม
คือรอลุ้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เป็นการลงทุนระยะสั้นที่ฝากความหวังเอาไว้ กับธรรมชาติมากเลยค่ะ
อือฮึ
ของวันที่สิบเจ็ด แม่ฉันเอง ส่งรูปมา เป็นรูปว่านหางจระเข้
ครับ
ออกดอก คุณปกติแล้วว่านหางจระเข้ออกดอกไหม
ไม่เคยเห็น
ไม่ค่อยได้เห็น
อืม
คือคือคือมันต้องบอกว่าถ้าคนที่ปลูกเยอะเขาอาจจะเคยเห็นเป็นปกติ
อืม อือฮึ
แต่ถ้าคนที่ปลูกมาหลายปีเป็นสิบปี แต่ตัดมีไว้เพื่อตัดหางจระเข้เนี่ยเราจะรู้ว่าเขาจะตัดใช่ไหมคะ ตัดใบใช่ไหมเพื่อที่จะเอาวุ้น
ใช่ๆอา
เออหรือเจลเจลตรงนั้นน่ะ เอาบางคนเอามาโปะแผล
อา
บางคนก็เอามาแบบว่าผสมเองตามสูตรนู่นนี่นั่นหมักผม
เอามาอืม อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่บ้านเราจะถนัดคืออะไรถูกไหมคะ
ถูกครับ
หรือมีวิธีเอาไปทำเป็นประกอบอาหาร
ใช่ ๆ เอาไปเป็นวุ้นอะไรเงี้ยอืม
มันมีเยอะแยะมากมายซึ่งมันก็มีการปลูกที่บ้านของเราคุณผู้ฟังหลายคนก็ปลูกถูกไหม
ครับ
มันออกดอกจ้ะพอมันออกดอกแม่บอกว่าเนี่ยยี่สิบสามสิบปีแม่ก็ไม่เคยเห็นอ้อมก็เอออ้อมก็ยังไม่เคยเห็นเลยแม่
ครับ
สิ่งที่ทำคืออะไรคะ
คือ
เลขอะไรวะ
คุณแม่คุณทางนี้ด้วยเหรอครับ?
เออแม่ไม่เท่าไหร่
อะฮะ
ดิฉันถามแม่เลยว่าแม่มันต้องซื้อเลขอะไร
อืม
แม่ก็บอกว่าคนจะถูกซื้อเลขอะไรก็ถูกเฮ้ยไม่ได้สิแม่คนเรามันต้องมีการตีความหน่อยไหมสิ่งที่คนอย่างดิฉันทำได้ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ทางเดียวคือ
ครับ กูเกิล
ลง ไอ จี ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ถามด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงความไม่รู้เลยว่าใครรู้จริงช่วยแนะนำดิฉันหน่อย
อือฮึ
ว่าว่านหางจระเข้เมื่อออกดอกแล้วเนี่ยเราควรตีเป็นเลขอะไร
แล้วคุณได้ข้อสรุปว่า
โอ้โหถ้าต้องซื้อตามคุณผู้ฟังน่าจะลงทุนแล้วใช้เงินมากกว่าตอนถูกอีก
คือเลขแทบจะครบ หนึ่งถึงร้อย ทีเดียว
มีหลายเวอร์ชั่นมากคือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า
ครับ ครับ
คุณผู้ฟังมีความรู้เยอะมากพอสมควรเลยเกี่ยวกับ
อือฮึ
การตีเลขนะคะมีทั้งคนให้เลขเจ็ดแล้วบอกมาเลยว่าสามสิบเจ็ด
อือฮึ
บางคนก็บอกว่าบ้านเลขที่เท่านั้น บางคนบอกให้อีฉันเนี่ยไปนับดอก นับดอกเลยนะว่ามีกี่ดอก คือมันมีดอกเดียว
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่แตกช่อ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 มันขึ้นมาช่อหนึ่ง
อืม
หรือบางคนบอกว่าว่านหางจระเข้ออกดอก ถ้าแบบโบราณทำนายว่าจะได้ลาภได้ยศได้ศักดิ์ในตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
เลขเด็ดจากความฝันถ้าสูตรเดิมคือหนึ่งห้าและเก้าห้า เลขเด็ดจากความฝันสูตรใหม่มีสูตรใหม่ด้วยนะมีสองฟอร์มูล่า เจ็ดห้าหกแปดห้าสองห้าเจ็ดและเจ็ดหก เหนื่อยไหมแค่พูดยังแบบหายใจยังจะไม่ทันตัวเลขนำโชคคือหกเจ็ดอ่ะ
<chuckles>
ประเด็น เข้าสลากพัดเลยกองสลากพัดเลยถามรุ่นน้องว่าทำไงฮะเขาก็ส่งลิงก์มา
อือฮึ
เปิดป๊าบเข้าไปคือไม่รู้หรอกว่าเขาจะตอนนี้เขาปิดหรือไม่ปิดอยู่ใช่ป่ะ
อือ ๆครับ
เปิดเข้าไป ดีดี คงดูมีลาภมากกับพี่กวางคุณผู้ฟัง
อืม
ขออภัยในความไม่สะดวก อย่าเพิ่งรีบไปซื้อที่อื่น
อืม
จบตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มแล้วก็ส่งไปถามว่าเอ้าทำไมมันทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ต้องรอเช้าค่ะกลางคืนปิดพอเช้าเข้าไปสลากรอบใหม่จะขายบริพร้อมขายให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราจะซื้องวดนี้ไง จบแล้ว
อืม
การลงทุนระยะสั้น สั้นมาก ความหวังยังไม่ทันมาเลย ความหวังก็ไปซะแล้ว ถูกปะล่ะ แต่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟัง บางคนก็ดีดีรู้ว่าอ้อมมีความฝันทางธรรมชาติก็เลย คงไม่อยากให้อ้อมงมงายอ่ะ ส่งลิงก์พอดแคสต์มาให้ฟัง
เรื่อง
การลงทุนในกองทุน <laughs> คือจะได้ไม่ต้องพึ่งธรรมชาติอย่างเดียว ไปพึ่งความสามารถตัวเองมั่งไป
อือฮึ
โอ้เนอะพี่กวงคุณผู้ฟังนะ
ครับ
ก็มีคนบอกว่าอ่ะ ขอไปแอบลุ้นเลขเสี่ยงโชคก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคน มีความสุขกับการลุ้นหวยงวดนี้เลขสามสองมาเลยครับ เพราะเป็นเลขอายุของอุ้มธีรทรกัปตันทีมชาติที่เมื่อวาน
อื้อฮือใช่ครับๆ
เอ็ม วี พี ใช่ไหมครับผม แต่ประเด็น
อืม
ทำไมมาบอกตอนนี้คุณผู้ฟัง
อือฮึ
ตอนนี้หวยออกหรือยังก่อน นะ ออกหรือยัง
อืม
วันนี้เขาออกหรือยัง ตอนนี้ออกอยู่ปะ
น่าจะออก กำลังออกอยู่
ทยอยทยอยป่ะ
อือฮึ
น่าจะทยอยออกเนาะใช่ไหม
ครับ
คุณผู้ฟังก็ลุ้นนะหมกมุ่นแต่หวยพอถามเรื่องปีชงยังไม่ตอบอะไรเลยเนี่ย ตอบแต่หวยแต่หวยแต่หวยนะคะอ่ะก็ว่ากันเดี๋ยวลองดูนะคะว่าใครจะมีโชคมากน้อยแค่ไหนลุ้นกันต่อไป แต่สิ่งหนึ่งคือทำงานจ้ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
วันก่อนครับ มีลูกค้ามาซื้อกาแฟ เธอบอกผมว่าเอากาแฟ สิบเจ็ดนาฬิกา ผมนี่งงเลย
หากาแฟอะไรคะเนี่ย
กาแฟเย็นครับ กาแฟห้าโมงไง